อ่าครับผม มาส่งงานนะครับวันนี้ test ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ กระบอกนี้เป็นของพี่นาวินนะครับ ทรงไอคอม ระบบไก auto safe พี่นาวินถนัดขวามือนะครับ รูปแบบใหม่ๆ ครบสูตรครับกระบอกนี้ปีก roller สี่สิบเซน อ๋อติดติด ขาจับลอกด้วยนะครับน็อตสองตัวนี้คือยึดขาจับลอกนะครับ แต่ผมทอดไว้ อันนี้แถบซ้ายนะครับ สวยงามครับ ไม้ตัวนี้กระบอกนี้ลายสวยครับ เห็นลายชัดเจนมาก สนใจตัวงานสั่งทำเข้ามาได้ครับ ยังพอมีไม้มะลิ แต่ต้องรอคิวนิดหน่อยนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ช่างติ๊กครับผม สะดวกทางไลน์ก็ค้นหาจากเบอร์โทรได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมา test กันเลย ใกล้ๆเลย ดูระบบไก อันนี้เป็นระบบไก auto safe นะครับ ใส่ดอก safe ทำงานนะครับ ถ้ายังไม่ใส่ดอก safe ก็ไม่ทำงาน วาง ปกตินะครับ พอเสียบเข้ามาในไกกล้องนะครับ ยกท้ายดอกให้สูงนิดนึง แล้วก็ดันเข้าไป เสียงจะดังแก๊กแค่นี้เองครับ ล็อกอยู่ ปลด safe ก็ตัวนก ยิง ปลายต่ำๆนะครับ ปลายไม่กระดกขึ้น ถ้าปลายกระดกขึ้นจะใส่ยาก ยกท้ายดอกนิดนึง สาเหตุที่ต้องยกท้ายดอกเพราะว่า ผมตั้งไว้ใส่ใส่ดอกได้สองขนาดนะครับ สี่มิลกับห้ามิล ถ้าห้ามิลก็ ใส่ได้เลยปกติ แต่ห้ามิลส่วนมาก ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าดอก น้ำหนักเยอะ ส่วนมากจะยิงตามสะพานมากกว่า ยางต้องสามคู่ขึ้นไป แต่ยางน้อยๆก็ยิงไม่ออกหรอกครับ เพราะว่าน้ำหนักดอกมันเยอะ หนักมาก ม้วนให้ตึงเลยครับ ใส่ลูกดอกเสร็จ safe ก็ทำงานม้วนให้ตึง ปีก roller ก็ไม่แข็งครับ แต่ผมดึงเองมันก็สบาย อลองทดสอบระบบไกก่อนนะครับ ไปลั่นนะครับ กด safe ตัวนี้ กด safe นกจะเตี้ยลงนะครับ สังเกตได้จะเตี้ย ยังไงยังไงก็แล้วแต่อย่าหันไปทางคนอย่างเดียวครับเพราะ ไกลข้างในเราไม่รู้อาจจะมีลั่นได้ ปลอดภัยที่สุดคือถ้าอยู่ชายคลองก็หันลงน้ำนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะลั่นเมื่อไหร่ เกิดดวงไม่ดีลั่นขึ้นมาก็ อาจจะโดนได้ครับ ประมาณสิบเมตรนะครับอันนี้ปลดเซฟ หันตรงๆเลยครับขวด ก็ยังโอเคนะครับ ระยะประมาณนี้มัน พอได้ครับ ถ้ายิงบ่อยๆก็ เปอร์เซ็นต์ โดนสูงนะครับ
ติดไม้ป่ะฮะ
น่าจะติด
กิ่งไม้อะ
ขอบคุณนะครับที่ชื่นชอบผลงานส่วนท่านใดที่สั่งงานมาก็ ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่า ทำไม่ทันจริงๆครับ ก็ขอบคุณพี่นาวินมากๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะส่งให้นะครับ ได้เดิมดีดู
ติดกิ่งไม้นั่นมั้งข้างล่าง
อืม
ไม่ได้ติดไม้หลัก
อ่าโดนนะพี่ ฝึกยิงบ่อยๆถ้าแบบว่าไม่ค่อยได้ยิงก็ ซ้อมยิงขวดแบบผมนี่แหละครับเดี๋ยวจะยิงไป ไม่นานก็จะรู้ใจปืนเองนะครับ เชื่อผมเดี๋ยวก็แม่นเอง เดี๋ยวต้องลงไปปลดแล้วครับอ่าขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ